การใช้งานเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว Yuwell เปิดคู่มือที่ Yuwell ให้มานะครับ แล้วก็พลิกไปด้านหลัง จะมีในส่วนของ QR code ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Yuwell นะครับ จะมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ หลังจากทำการสแกนและดาวน์โหลดมาแล้ว จะได้แอปพลิเคชันตามนี้ สามารถกดเข้าไปได้เลยครับ ก็ตั้งค่าทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นให้เปิดเครื่องตัวสแกนนิ้วนะครับ ตัววัดอุณหภูมินะครับ บลูทูธจะทำงานทันทีนะครับ แต่โทรศัพท์เราจะต้องเปิดบลูทูธไว้ก่อนนะครับ พอเราทำการเสียบนิ้วเข้าไปเพื่อ วัดออกซิเจนนะครับ ค่าก็จะเริ่มทำงานเด้งขึ้นมา ตามนี้นะครับ สามารถกด Record เพื่อบันทึกได้เลยครับ หลังจากทำวัดอุณหภูมิเสร็จ เรียบร้อยครับ สามารถดู record ย้อนหลังได้